ครับ สวัสดีครับ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสามหก นะครับ หนึ่งจุดสามหก อ่า อันนี้หาผลลัพธ์ หาผลลัพธ์และตรวจคำตอบ โอเค แสดงว่าหาหนึ่ง หาสอง แสดงว่าข้อนี้ต้องมีคำตอบสองอัน อ่า อันนี้เป็นคำตอบที่หนึ่ง อ่า ตรวจคำตอบ ตรงนี้จะเป็นคำตอบที่สอง โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำที่ข้อหนึ่งกันเลยนะครับ ข้อหนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ ตั้ง สามสิบห้า หาร อ่า ข้อนี้ ข้อนี้ เอ้ย ผมตั้งหารสั้นตลอด อ่า เป็นหารยาวนะครับ ลืม ทานโทษ อ่า สามสิบห้า หาร สี่ร้อยยี่สิบ อ่า สามสิบห้า หาร สี่ร้อยยี่สิบ อ่า ข้อนี้จะเป็นยังไง ข้อนี้นะครับ อ่ะ มาเริ่มทำที่ขั้นตอนแรก สามสิบห้า คูณอะไรได้ สี่สิบสอง สามสิบห้า สามสิบห้า ถ้าเพิ่มไปอีก สามสิบห้า สองเท่าก็จะเป็น เจ็ดสิบ แสดงว่าเกิน สี่สิบสอง นะครับ แสดงว่าก็ต้องเอา สามสิบห้า หนึ่ง เป็น สามสิบห้า อ่า สามสิบห้า หนึ่ง เป็น สามสิบห้า ลบกันออกมาเหลือ ห้า ลบสอง ได้ไหม ไม่ได้ ก็ต้องไปยืมมาเป็น สิบสอง สิบสอง ลบห้า เหลือ เจ็ด ใช่ไหม สิบสอง ลบห้า เหลือ เจ็ด ใช่ แล้วก็ชักศูนย์ลงมา อ่ะ สามสิบห้า คูณอะไรได้ เจ็ดสิบ แสดงว่า สามสิบห้า คูณสอง นะครับ สามสิบห้า คูณสอง ได้ เจ็ดสิบ อ่า ลบกันออกมาเหลือ ศูนย์ อ่า ข้อนี้แสดงว่า อ่า ไม่มีเศษนะฮะ อ่า เรามาไอตัวคำตอบ ตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบก็จะเป็น สามสิบห้า คูณ สิบสอง อ่า เท่ากับ อ่า ลองมาเช็คดู สามสิบห้า คูณ สิบสอง อ่า ห้า สอง เป็น สิบ ใส่ศูนย์ ทด หนึ่ง สาม สอง เป็น หก เป็น เจ็ด หนึ่ง ห้า เป็น ห้า หนึ่ง สาม เป็น สาม กับตัวทด หนึ่ง เป็น สี่ โอเค บวกลงมา กับตัวทด หนึ่ง เป็น สี่ เออ เป็น สี่ เอ้า สามหนึ่งเป็นสาม ตรงนี้เป็นสามนะฮะ เออ สามหนึ่งเป็นสามกับตัวทดหนึ่งเป็นสี่ ตอบ สี่สองศูนย์ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ หรือว่าถ้าน้องๆอยู่บ้านก็สามารถใช้เครื่องคิดเลขในการตรวจสอบได้นะครับ อ่า แสดงว่าข้อนี้ตอบ สี่ อ่ะ สี่สองศูนย์ อ่า ตอบ สี่สองศูนย์ โอเค อ่า เดี๋ยวมาดูข้อต่อไปนะฮะ ตึ๊ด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  อ่า เดี๋ยวมาดูข้อสี่ ข้อสี่นะครับ ก็จะเป็น อ่า ห้าสิบสอง หาร หนึ่ง สอง แปด เก้า หก อ่า ข้อนี้ก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองหารกันดูนะครับ ลองหารกันดู ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง คูณอะไรได้สิบสอง มีไหม ไม่มีให้ใส่ศูนย์ ตึ๊บ ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบแปด อ่า ห้าสิบสอง อ่า ห้าสิบสอง คูณอะไรได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ห้าสิบสอง ผมจะลองเอาคูณสามดูนะครับ สามสองเป็นหก สามห้าสิบห้า อ่า แสดงว่าเกิน แสดงว่าต้องใช้ อ่า ต้องใช้แม่สองนะครับ ห้าสิบสองคูณสอง สองสองเป็นสี่ สองห้าเป็นสิบ อ่า ลบกันออกมา สอง สี่ นะครับ แล้วก็ อ่า ชักเก้าลงมา อ่า ห้าสิบสอง คูณอะไรได้สองร้อยสี่สิบเก้า ห้าสิบสอง คูณอะไรได้สองร้อยสี่สิบเก้า ขนาด ห้าสิบสอง สาม เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบหก ผมจะเอา ห้าสิบสอง คูณสี่ สี่สองเป็นแปด สองห้าเป็นสิบ เอ้ย สี่สองเป็นแปด ห้าสี่ยี่สิบ เออ ถ้าบวกไปอีกก็แสดงว่ามันน่าจะเกินนะครับ เพราะว่ามันเป็น ห้าสิบสอง บวกไปอีก ห้าสิบสอง ก็เป็น สองร้อยห้า สองร้อยหกสิบ แสดงว่าอันนี้ต้องเอาแม่สี่นะครับ ก็แสดงว่าสี่ ก็จะเป็น สองร้อยแปด อ่า ลบกันออกมาเหลือ สี่ร้อย หนึ่ง หก ตัวสุดท้ายอย่าลืมชักลงมา สี่ร้อยสิบหก สี่ร้อยสิบหก ห้าสิบสองคูณอะไรได้สี่ร้อยสิบหก ห้าสิบสองคูณ อ่า เจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ ลองแม่เจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง ห้าเจ็ด เจ็ดห้าสามสิบห้า สามสิบหก คูณแปด แปดสองสิบหก ใส่หกทดหนึ่ง แปดห้าสี่สิบ อ่า แสดงว่าตรงนี้เอาแม่แปด แสดงว่าข้อนี้ตอบได้สี่หนึ่งหก อ่า เป็นคำตอบที่ลงตัว โอ้ my god สุดยอดมาก อ่า มาเช็คคำตอบก็คือ สอง สี่ แปด คูณ ห้าสิบสอง จำได้ไหมครับวิธีคูณ มีใครลืมไปแล้วบ้าง อ่า เดี๋ยวทำช่วยกันเลยนะฮะ แปดสองสิบหก ใส่หกทดหนึ่ง สองสี่แปดเป็นเก้า สองสองเป็นสี่ ห้า ห้าแปดสี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่ ห้าสี่ยี่สิบเป็นยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง ห้าสองเป็นสิบ จะเป็นสิบสอง สิบหก เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แปด เก้า หก หนึ่ง สอง แปด เก้า หก อ่า เป็นคำตอบที่เหมือนกัน แสดงว่าข้อนี้ ตัวคำตอบ ก็จะได้ สอง สี่ แปด คูณ ห้าสิบสอง นะฮะ ก็จะได้คำตอบเป็นตัวนี้ แล้วก็เราก็จะตอบว่าคำตอบก็คือ สอง สี่ แปด อ่า โอเค ครับ ก็ขอจบการทำเพียงแค่นี้นะครับ ทำให้ดูข้อหนึ่ง อ่า ข้อหนึ่งกับข้อสี่นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ อ่า ใครมีปัญหาสงสัยก็ทักมาใน Facebook หรือว่าใน Line ที่ อ่า แจ้งไว้นะครับ อยู่ข้างใต้คลิปครับ แล้วก็ อ่า ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้า อ่า ทำผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจประการใดครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ